สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวอลิสค่อยมาเปิดไพ่แสงเทียนนะคะ เป็นไพ่ขององค์พระพิฆเนศเป็นไพ่เตือนนะคะนะ เรามาดูไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ยิปซีกันก่อนเลยนะ การงานการเงินความรักของคุณค่ะ โอ้ได้สิบเหรียญนะคะ ขึ้นมา ดีมากๆเลยนะคะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยก็ยังอยู่ทับลัคนาราศีคุณอยู่นะคะ ดาวดวงนี้เนี่ยมาจากเรือนลาภะเรือนโชคลาภของคุณนะคะ วันที่ สิบแปด เมษายนนะ เป็นวันอธิบดีกับธงชัยนะคะ ทุกวันศุกร์ตั้งแต่ สิบแปด เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย เพราะฉะนั้นใครต้องการทำงานมงคลนะคะ มีการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญออกรถใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นบ้านใหม่นะ ถ้าคุณไม่ได้ดูปฏิทินนะคะ วันศุกร์เนี่ยมันคือวันอธิบดีกับธงชัยเลยนะคะ ส่วนวันอุบาทกับโลกาวินาศนะคะ ตั้งแต่กลางเดือนสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ย มันจะคือวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ค่ะนะ ไพ่ดีมากนะคะ ให้กับชาวพฤษภนะคะ มีไพ่ของสี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยงานเฉลิมฉลอง งานพิธีแต่งงาน มีคนมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณ การรวมกันเป็นครอบครัวเนี่ยมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะ โอ้เก้าถ้วยก็ขึ้นมาอีกนะคะ เก้าถ้วยเนี่ยคือฝันที่เป็นจริงนะคะ สิบเหรียญนะ เก้าถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การได้พบปะญาติพี่น้อง อาจจะไม่ได้พบปะกันมานานแล้วมา มาพบมาเจอกัน อาจจะมีการเกณฑ์การท่องเที่ยวนะคะ มีการเดินทางได้ บางคนมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองกับบางสิ่งนะคะ งานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ เปิดร้านใหม่แบบเนี้ย มีสิบเหรียญขึ้นมาด้วย เวลาสิบเหรียญมันขึ้นมานะคะ มันบอกได้หลายความหมายมากเลย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้ กิจการที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอุดหนุนนะ หรือว่าถ้าเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องความรักแบบเนี้ย ใครโสดอยู่กำลังจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนเข้ามา support เกื้อกูลกันเนี่ย มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ ฝันที่เป็นจริงนะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย คนนี้เข้ามาจริงจังด้วย มันเป็นไพ่ของการแต่งงานนะคะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนก็ได้นะ เออ เก้าถ้วยนะคะ เป็นไพ่พ่อไม้แม่ไม้นะคะ ขึ้นมา หรือว่ากำลังจะได้รับโชคใหญ่ทางด้านการเงินนะคะ โชคใหญ่ในที่นี้เนี่ยอาจจะมาจากแบบน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ ได้ลูกค้ารายใหญ่มาอุปถัมภ์กันอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือว่าแบบได้มาจากสินสมรส การแบ่งกองมรดกนะคะ การขายที่ขายทางนะ หรือว่าสินไหมทดแทนต่างๆค่ะ ส่วนใหญ่มันคือเงินก้อนนะ สิบเหรียญขึ้นมา มีเกณฑ์ที่จะได้แก้วแหวนเงินทองหรือว่าของขวัญของฝากที่คุณอยากจะได้แล้วทำให้คุณนะมีความสุขนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวกับลูกหลานได้นะคะ สิบเหรียญขึ้นมา ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ พลังงานจะโดดเด่นที่สุดเลยแล้ว ชาวพฤษภได้ดีมากๆนะคะ คือไพ่สิบเหรียญเนี่ย เก้าถ้วยนะคะ คือฝันที่เป็นจริงนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะ ได้เช่นกันนะคะ โปรไฟล์ดี หรือว่าผ่านการแต่งงานมาก่อน พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีไพ่ judgment นะคะ เป็นไพ่ major ขึ้นมา judgment เนี่ยนะ เป็นไพ่ของแบบสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของการตัดสินใจครั้งใหญ่ๆนะคะ จริงๆไพ่ใบนี้มันคือแบบทำดีได้ดีนะทำชั่วได้ชั่วนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ คนทำดีมันก็ต้องได้ดีนะนะคะ คนที่ทำไม่ดีนะ ใครที่ทำไม่ดีกับคุณนะ แทงข้างหลังคุณแบบนี้นะคะ ก็จะแพ้ภัยตนเองไป ใครเป็นสายมูอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะสำฤทธิ์ผลค่ะ ไพ่ของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะ ครั้งใหญ่ๆในชีวิตของคุณ จะไปต่อพอแค่นี้เปลี่ยนงานดีไม่เปลี่ยนดีลงทุนดีไม่ลงทุนดีนะคะ ได้ทุกเรื่องนะคะ เวลา judgment มันขึ้นมา มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมีไพ่ของเด็กถือดาบขึ้นมานะคะ เด็กถือดาบเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง กล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะ ถ้าใครที่อยากทำงานเกี่ยวกับเรื่องไอเดียความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะหมายเลขหกเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่นะในเรือนชาวลัคนาราศีมีน อันนี้ชาวพฤษภนะคะ ชาวมีนเนี่ยมีดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ เวลามันอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วเป็นเรือนโชคลาภของคุณด้วยเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินทองนะจากความคิดสร้างสรรค์จากความสวยงามงานแฟชั่นนะคะ ของหอมเครื่องหอม ของสวยๆงามๆ พวกลิปสติก cosmetic ต่างๆนะคะ การเจรจางานที่ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่ายังมีดาวพุธนะคะ หมายเลขสี่นะคะ ดาวพุธเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเจรจาสื่อสารที่ประสบความสำเร็จ มีไพ่ของความสำเร็จ สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ดาวหมายเลขแปดนะคะ ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ย โชคลาภจากการเดินทางจะเดินทางใกล้ๆได้นะคะ โชคลาภจากงานคอนเทนต์โซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าการคิดนอกกรอบพวกคอนเทนต์พวกครีเอทีฟต่างๆนะคะ ครีเอเตอร์ต่างๆเนี่ยได้เลยนะคะ มีเด็กถือดาบขึ้นมา โอกาสที่จะทำเงินทำทองมีรายได้เพิ่มนะคะ พอพูดถึงการเดินทางดาวราหูใช่ไหมคะ ไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ เกี่ยวกับด้านต่างประเทศแล้วดาวราหูเนี่ยโดดเด่นเช่นกัน หรือว่า คอนเทนต์เนี่ยได้นะคะสองไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ใครที่ต้องการสมัครงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติทั้งหมดนะคะ บริษัทต่างประเทศ เจ้านายเป็นคนต่างประเทศแบบนี้นะ หรือว่ากำลังที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนนะคะสองไม้เท้าขึ้นมา มีเกณฑ์เกณฑ์นั้น หรือว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลได้เช่นเดียวกันนะกำลังจะมีใครบางคนเดินทางเข้ามาพบเจอคุณได้เช่นกันนะคะสองไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ของการวางแผนบางสิ่งบางอย่างเพื่ออนาคตของคุณได้นะคะ มีไพ่ของสิบไม้เท้าขึ้นมา สิบไม้เท้าเนี่ยนะมันคือความอึดอัดกับบางสิ่งบางอย่าง การแบกรับภาระค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่จะต้องทำให้คุณต้องสะสางภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องปัญหาสุขภาพการคิดมากหรือว่าความเครียดสะสมนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความเครียดนะ มีไพ่ Tower มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะแบบกระทันหันนะคะ Tower เวลามันขึ้นมานะ มันไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบแย่เสมอไปนะ Tower เนี่ย ถ้ามันขึ้นมาใบเดี่ยวๆเลยจับขึ้นมาเนี่ย จะพูดว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่ว่าพลังงานที่ขึ้นมาทั้งหมดนะ การเปลี่ยนแปลงของคุณนั้นเนี่ย มันนำไปสู่จุดมุ่งหมายที่มันดีนะคะสิบเหรียญขึ้นมาแบบเนี้ยสองไม้เท้านะคะไพ่ judgment เนี่ย judgment คือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่มันพลิกผันได้นะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยจะนำเงินนำทองหรือว่านำสิ่งใหม่ๆนะคะไพ่เด็กเวลามันขึ้นมานะมันคือการอุบัติใหม่สิ่งใหม่ไอเดียความคิดนะคะงานใหม่แบบนี้ได้นะคะสิ่งใหม่ๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแต่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่ลงมาก่อนนะเออไพ่ Tower มันเหมือนกับสายฟ้าฟาดเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะถูกโยกย้ายแบบกระทันหันเนี่ยมีไพ่ของการโยกย้ายสองไม้เท้าขึ้นมานะคะ judgment ขึ้นมาเนี่ยแบบไม่คาดคิดคาดฝันขึ้นมาบางคนมีการเปลี่ยนแปลงแบบเรื่องของการใช้ชีวิตความคิดความรู้สึกนะคะหรือแม้กระทั่งความรักได้เวลา Tower มันขึ้นมานะคะมันคือการจบเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ค่ะ โอเคขอไพ่อีกสามดาบโอ้หรือว่าจะเป็นด้านความรักกับชาวพฤษภนะคะมีไพ่สามดาบขึ้นมาสามดาบเนี่ยระวัง คำพูดนิดนึงนะคะคำพูดของคุณเนี่ยบางทีอาจจะแบบคุณไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะอาจจะไปบาดหูคนอื่นเข้าได้หรือว่ามีใครบางคนกำลังจะมาพูดบางสิ่งบางอย่างหรือว่ากระทำบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้คุณเสียใจมากๆเนี่ยมีไพ่ของ Tower นะเออเวลา Tower กับสามดาบมันขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้นะคะมันหมายความว่าระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงอย่าใจร้อนนะคะจะเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะหรือว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณได้แล้วทำให้คุณต้องเสียใจเนี่ยมันคือไพ่ของคนอารมณ์ร้อนนะคะไพ่สองใบนี้เลย Tower นะคะกับสามดาบมันขึ้นมาอลิสขออีกสองใบนะคะให้กับชาวพฤษภนะมีไพ่สามเหรียญนะคะเป็นไพ่เหรียญขึ้นมาแล้วเป็นเหรียญที่ดีด้วยเกี่ยวกับเรื่องการสมัครงานนะคะใครสมัครงานเนี่ยใครเพิ่งลาออกจบจากงานนะคะหรือว่าถูกเลิกจ้างแบบกระทันหันนะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะสามเหรียญขึ้นมาเป็นไพ่ของการลงทุนการค้าขายค่ะที่ประสบความสำเร็จด้วยมีไพ่หนึ่งดาบนะคะเชื่อว่าการจบของคุณนั้นนะคะไม่ว่าจะจบสวยจบไม่สวยเนี่ย Tower มันขึ้นมานะคุณได้ออกมาสู่สิ่งใหม่แล้วก็ชัยชนะเหนืออุปสรรคนะคะมีไพ่ของหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยมันคือชัยชนะมันคือไพ่ของ victory นะคะความอดทนความพยายามของคุณนั้นน่ะนำไปสู่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสมอเลยนะคะหนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะมันเป็นไพ่ดาบก็จริงโอ้เราไพ่สิบเหรียญน่ะขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคะ ใครสอบนะคะ สอบทุกอย่าง สอบแข่งขัน สอบบรรจุนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบชิงทุน อย่างเงี้ย ไปเรียนไปศึกษาต่อนะ หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ คุณมีโอกาส คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ มันอาจจะหนัก มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ สิบไม้เท้ามันขึ้นมานะคะ การที่คุณภาคเพียรพยายามนั้น มันจะไม่สูญเปล่าค่ะ คุณสำเร็จนะคะ ในเรื่องบางเรื่องที่คุณปรารถนาเอาไว้ แม้แต่ในเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยื้อกับความรักมามากๆนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ถ้าใครที่ไม่ใช่จริงๆนะ มีเกณฑ์ที่จะได้แบบหลุดออกมา มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเนี่ยขึ้นมาด้วย Tower นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะคะ เป็นไพ่อีกสำรับหนึ่งเป็นไพ่แสงเทียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร โอ้ยทำไมคนได้ไพ่ใบนี้เยอะมากๆเลยนะ อลิสยังเปิดไม่ครบหรอก แต่ขึ้นมาบ่อยมากๆนะคะ อลิสขอปิดไว้หน่อยนะ เดี๋ยว YouTube ไม่ให้ผ่านนะคะ เอ่อ เป็นไพ่ของการถูกพันธนาการ เหมือนกับมีความอึดอัดในความรัก แต่ว่าออกมาออกไม่ได้นะคะ พอออกมาแล้ววนกลับไปใหม่ จริงๆ คล้ายๆไพ่แปดดาบนะ ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนยังผูกพันอยู่ ยังคิดถึงอยู่เสมอนะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งเลิกลากับแฟนไปก็ได้นะ คุณยังมีความห่วงใยห่วงหาอาทรแฟนเก่าอยู่เสมอเนี่ย มีไพ่ของหมายเลขหกสิบเอ็ดนะคะ มันขึ้นมา โอเค มีไพ่ของบันไดนะคะ มีบันไดขึ้นมาแล้วมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแบบนี้นะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตทางด้านไหนนะคะ การงานการเงินเนี่ย คุณจะต้องปีนมันขึ้นไปนะคะ คุณต้องปีนขึ้นไปเอง ใครช่วยเหลือก็ไม่ได้ด้วย เหมือนไพ่หนึ่งดาบมันขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะ ส่วนใหญ่พึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยจะได้ คุณจะต้องใช้ความสามารถมันสมองสองมือของคุณเนี่ย ในการฟันฝ่าอุปสรรคในการปีนบันไดขึ้นไปเอง มีเกณฑ์ที่จะได้ ไปอยู่ในที่ใหม่ การโยกย้ายเนี่ยมีไพ่ของสองไม้เท้าขึ้นมานะคะ เกณฑ์การโยกย้ายก็ได้นะคะ หรือว่าการไปอยู่ในที่ที่ใหม่แล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ไพ่บันไดนะคะ มันขึ้นมา การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เช่นเดียวกันนะ มีไพ่ของการหันหน้าไม่พูดคุยกัน มันมีไพ่ของการทะเลาะขึ้นมาเนี่ยสองใบนะคะ โดดเด่นมากๆเลย อารมณ์ร้อนทั้งคู่ มีทิฐิกันทั้งคู่นะ คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ บางทีอาจจะต้องระวังด้วย ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหากับคู่รักเลยนะ คุณมีความสุขดีมากๆนะคะ คุณก็ไม่ต้องเครียดนะคะ กับไพ่เนี่ย สามสี่ ใบที่มันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อืม โอเค อลิสขอเปิดต่อนะ อีก สองสามใบนะคะ ให้กับชาวพฤษภนะ มีไพ่หมายเลขห้าสิบหกขึ้นมานะคะ ชาวพฤษภถามว่า ปีนี้ไม่ใช่เฉพาะเดือนเมษายนนะ คุณโดดเด่นด้านไหนมากที่สุดนะคะ อลิสบอกเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะการเงินเอางี้นะคะ ดาวหมายเลขห้านะนะคะ ดาวโชคลาภเนี่ยทับลัคนาราศีคุณ เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมเนี่ยเดี๋ยวมันจะย้ายออกนะคะ ไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณอีกอ่ะคิดดูนะ ดาวโชคลาภมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ คือเงินทองไหลมาเทมาเนี่ยสิบเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของโชคลาภทางด้านการเงินความสำเร็จในหน้าที่การงานการขยายธุรกิจกิจการนะคะ ลูกค้ามาให้การอุปถัมภ์การเหมือนผู้ชายคนนี้นะคะ โอ้นับเงินนะคะ มีเพชรมีกุญแจรถแบบเนี้ยการงานที่เจริญรุ่งเรืองค่ะนะโดดเด่นมากๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีก สองสาม ใบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกับคนในครอบครัวกับเพื่อนสนิทมิตรสหายด้วยนะคะทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นนะ ถามว่าชาวพฤษภมีเรื่องเตือนอะไรบ้างนะคะ อารมณ์ร้อนนะอย่างเดียวนะคะ Tower กับสามดาบมันขึ้นมา แต่ถ้าคุณเป็นคนอารมณ์เย็นมากนะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ไม่ต้องเครียด มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเกิดใหม่อุบัติใหม่การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ ผู้หญิงคนนี้คลอดบุตรในรถเนี่ยคือไม่ได้ตั้งรับมาก่อนกับการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยเหมือนกับไพ่ Tower นะคะ ได้เช่นเดียวกัน การเปลี่ยนงานการบอกเลิกแบบงงๆนะคะ การถูกบอกเลิกแบบงงๆ หรือว่าการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ โยกย้ายแบบกระทันหันนะคะ ได้เช่นเดียวกันเลย พลังงานเด่นมากๆนะคะ มีไพ่ของการยังไม่สามารถลืมความรักได้นะมีไพ่หมายเลขหกสิบแปดนะคะ ยังมีความลุ่มหลงหลงไหลนะคะ กับคนรักเก่าอยู่ หรือบางทีเนี่ย อาจจะแบบ อยากจะเดินออกมา แต่ก็ยังตัดไม่ขาดนะคะ ไพ่หมายเลขหกสิบแปดค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณค่ะ